คุณพลอยพาน้องไปเดนมาร์กใช่ไหมคะ
ก็ไม่เอาเรื่องงานเลยใช่ไหมได้มา ข้ามเลย
เป็นยังไงบ้างเราได้แบบได้คุยกับลูกๆหรือยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็จริงแล้วคือหลังจากที่ ตอนนั้นเราได้ ลงลายเซ็นกันเรียบร้อยนะครับพี่อย่างนี้แล้วกันครับก็ทางพลอยก็พาไปเยี่ยมคุณปู่นะครับแล้วก็ เนี่ยครับกลับในช่วงนี้แหละครับ ซึ่งอยู่ที่นู่นก็นั่นแหละครับคุณปู่ดีใจมากเพราะจริงๆแล้วคือคุณปู่ก็ไม่สบายมาสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างเขามีแบบเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะ
เออ เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ของปีเตอร์
หมายถึงอะไรนะครับ
เขามีมาเล่าอะไรให้เราฟังไหมว่าแบบหลานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็โอ้โหปลื้มมากครับน่ารักอย่างเงี้ยครับน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยครับครับผม
คุณปู่กับหลานไม่ได้เจอกันนานหรือยัง
ก็นานแล้วครับสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ไปเจอทั้งคุณปู่และคุณย่าด้วยป่ะคะ
ตอนพอดีตอนนี้คุณย่าอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่เมืองไทยใช่ครับ ครับ แต่ก็เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆก็คือแม่ผมเนี่ยต้องบินกลับไปตั้งแต่คืนนี้ครับเนี่ยครับพอมาคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยครับคุณแม่เลื่อนกลับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเนี่ยครับผมก็ขอพลอยไว้ว่า weekend นี้เนี่ยครับที่ไม่ใช่ weekend นี้ weekend วันที่4ที่5อะไรเงี้ยครับว่าจะขอลูกมาอะไรเงี้ยครับ ก็คือคุณย่าน่าจะได้เจอรอบนี้แหละครับ
คุณมาอยู่กับเราช่วงงาน
ใช่ครับใช่ก็มาอยู่เดี๋ยวเราเอามาแบบสักคืนนึงก่อนอะไรเงี้ยครับจับเล่นสักนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ทำไมพี่เตอร์ไม่ไปด้วยกัน
ไปนู่นแหละครับพอดีผมติด งานถ่ายโยงเข้างาน <laughs> ช่วงนี้งานถ่ายเยอะหน่อยครับ
เออ
ครับ
เลยไม่ได้ว่างตรงกันก็เลยไม่ได้ไป
ครับใช่ครับ
เออ
ไปด้วยกันนั่นแหละครับก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มี plan อะไรไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ อาจจะเป็นในรูปแบบว่าต่างคนต่างพาเที่ยวมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
มีแบ่งเวลาชัดเจนไหมคะว่าวันนี้แพทไปอยู่กับคุณพ่อวันนี้ไปอยู่กับคุณแม่
ไม่ได้ strict อะไรขนาดนั้นนะครับครับ
คือพี่เตอร์ก็สามารถไปหาน้องได้เรื่อยๆเข้าไปหาได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ตอนที่คุณพลอยเขาจะพาไปเยี่ยมปู่ที่เดนมาร์กเนี่ยเขามีปรึกษามีถามเรากับไหมหรือว่าเขาคุยกับคุณปู่เอง
ใช่ครับก็มีพ่อผมนี่ก็โทรมาหาผมเนี่ยแหละครับบอกว่าเนี่ยหลานๆจะมานะผมก็บอกว่าดีแล้วเพราะว่าเนี่ยครับคือไม่ผมก็รู้ว่าไม่สบายมาสักพักหนึ่งเงี้ยครับแล้วก็เลยบอกว่าดีแล้วอย่างเงี้ยครับถ้ามีโอกาสได้เจอยิ่งบ่อยก็ยิ่งดี
ไปอยู่ที่นู่นได้แบบ
ครับ
FaceTime หาลูกๆไหมคะว่าเป็นยังไงคุยกัน
ไม่ได้ไม่มีครับไม่ได้ FaceTime กันนะครับ
แล้วได้คุยกับคุณพ่อเรา
ครับครับใช่ครับผมคุยกับทางคุณพ่อ
คุณพ่อ happy
happy มาก
คุณพ่อว่ายังไงบ้างคะแบบอยากให้หลานมาบ่อยๆหรือยังไง
ก็อยากให้ไปบ่อยๆอยู่แล้วครับเนี่ยครับก็อาจจะเป็นอีกการหนึ่งคือถ้าสลับกันไปอย่างเงี้ยหลานก็ได้ไปแบบบ่อยขึ้นอย่างเงี้ยครับถ้าไปพร้อมกันก็ จำนวนครั้งที่ได้ไปอาจจะแบบว่าน้อยลงอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวพี่เตอร์เองจะไปเมื่อไหร่ดีคะ
ตัวผมเองเหรอครับโอ้ก็แล้วก็อยากไปเหมือนกันครับนี่ผมไม่ได้ไปมาประมาณ2 3 3 4 ปีแล้วครับจะเข้าปีที่4แล้วครับเนี่ยเพิ่งรู้ตัวไว้ <laughs> สงสัยต้องรีบหาเวลาไปแล้วครับเนี่ย
นอกจากคิดถึงหลานไปคิดถึงเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ได้เจอคุณพ่อนานแล้ว
ก็คือ อ๋อไม่แต่ก่อนหน้านี้คือคุณพ่อเนี่ยบินมาเรื่อยๆครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ ต่างคนต่างมาอย่างเงี้ยครับแต่นี่พอคุณพ่อไม่สบายอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยหมอก็เลยยังไม่ให้บินนะครับหรือว่าให้บินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นั่นนะครับเลยค่อนข้างนานแล้วที่ได้เจอครับต้องหาเวลารีบไปแล้วล่ะ
อืมอืมค่ะเป็นไงบ้างคะชีวิตตอนนี้มันรู้สึกว่ามันลงตัวหรือมันหลายๆอย่างที่แบบมันเคลียร์ไปแล้วมันแบบ
ก็
เรารู้สึกมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ